คอมมานะ ส่งให้ตัวเองก็ได้นะครับผม expertmath52 นะครับ @gmail จริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้อง @gmail สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Expert Math Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้ Gmail นะครับ การส่ง Gmail หรือการอ่านกล่องข้อความที่มีคนส่งมาให้เรานะครับ ซึ่งในวิดีโอก่อนนั้นผมได้สอนการสมัคร Gmail ไปแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความรู้จักการใช้อีเมล การส่งอีเมล แล้วก็การ อ่านจดหมายอีเมลที่คนอื่นส่งมาให้เรานะครับ จะใช้ยังไงติดตามรับชมจากวิดีโอนี้ได้เลยครับ ครับสำหรับวิธีการใช้ Gmail นะครับ สิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้จักก่อนจะใช้ Gmail ให้เป็นก็คือเราจำเป็นต้องรู้จักส่วนประกอบของ Gmail ซะก่อนนะครับ ซึ่ง Gmail นะครับจะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือจะเป็น เมนูนะครับ เมนูแล้วก็ ส่วนของเมนูคือฝั่งทางด้านซ้าย แล้วก็ส่วนตรงกลางนี่คือส่วนของ เนื้อหาอีเมลที่มีการส่งเข้ามาหาเรานะครับ เมนูแรกที่เราต้องรู้จักก็คือเมนูเขียนตัวนี้คือเมนูเอาไว้สำหรับเราส่งอีเมล หรือส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปหาคนอื่นนะหรือส่งหาตัวเองก็ได้นะครับ เมนูเขียนส่วนใหญ่แล้วเราจะอยู่ที่เมนูนี้ เวลาที่เราต้องการจะส่งนะครับ ให้เราไปที่เมนูเขียนนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องข้อความให้เราส่งถึงใครเรื่องอะไรนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะกดส่งพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดส่ง หรือจะมีการแนบไฟล์แนบรูปภาพนะหรือแนบ วัตถุนะเราก็สามารถที่จะแนบเข้าไปแล้วก็ส่งไปได้นะครับ ส่วนเมนูที่2นะครับก็คือเมนู กล่องจดหมาย เมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนู ตรวจสอบว่า มีใครส่งอีเมลเข้ามาหาเราบ้าง และเราได้รับอีเมลจากใครมาบ้างนะครับเมนูตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างกล่องจดหมายนะครับ ก็จะมี หลังจากที่เราทำการสมัครอีเมลเรียบร้อยนะครับเขาจะมีอีเมลจากทีมชุมชน Google นะส่งอีเมลมาบอกเราว่า เราได้ทำการสมัครอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูติดดาวนะเมนูอื่นๆนะเมนูติดดาวพวกนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ให้เราได้เลือกใช้ ให้เราได้ส่งจดหมาย อย่างอื่นๆได้ ง่ายขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมและกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ โอเค สำหรับ สิ่งแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยส่งอีเมลนะครับ ผมจะพาลองส่งดู โดยการไปที่อีเมลเขียนนะการเขียนตัวนี้คือหมายถึงการส่งอีเมลนะการส่งอีเมล เราสามารถส่งอีเมลให้ได้มากกว่า 1 คนนะครับ สมมติว่าผมจะส่งให้ คนที่ชื่อ พระสิทธน @g ชื่ออีเมลนะครับ ตัวนี้นะเนี่ยส่งอีเมลนะหรือเราจะส่ง คนที่ 2 ก็สามารถส่งได้โดยการใส่คอมมานะครับ สมมติว่าเอาใหม่นะผมพิมพ์ คอมมานะส่งให้ตัวเองก็ได้นะครับผม expert max 52นะครับ @gmail จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้อง @gmail นะครับถ้าหากว่าเราต้องการที่ส่งจดหมายให้คนอื่นนะครับ เราก็ขอ e mail จากเขามาขอชื่อ e mail เขามาแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับชื่อเรื่องชื่อว่าอะไรสมมติว่าทดสอบนะ ชื่อเรื่องว่าทดสอบส่ง e mail นะครับเสร็จแล้วมีเนื้อหาอะไรบ้างเราก็พิมพ์ไปนะพิมพ์ตัวนี้ถ้าหากว่ามีต้องการที่จะ จัดรูปแบบตัวอักษรก็สามารถทำได้หรือจะ มีการแนบลิงก์นะฮะหรือจะเป็นการแนบไฟล์ในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องการแนบไฟล์ Word ไฟล์ Excel หรือไฟล์รูปภาพก็สามารถทำได้นะครับส่งสติกเกอร์ก็ได้นะครับอีโมจินะส่งรูปภาพก็สามารถทำได้นะครับหลังจากที่เราทำการพิมพ์และก็แนบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการกดส่งได้เลยนะครับซึ่งการส่งเนี่ยเขาจะมีการกำหนดเวลาส่งหรือจะกดส่งได้เลยก็ได้ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างส่งเลยนะครับ เห็นไหมหลังจากที่ส่งไปปุ๊บเมื่อกี้ผมพิมพ์ส่งให้2คนใช่ไหมก็คือคนที่ชื่อพสิทนกับคนที่ชื่อExpert Math 52 ก็คือส่งให้ตัวเองนะครับเราก็จะได้รับ e mail มาแบบนี้ ในกรณีเดียวกันนะครับสมมติว่ามีคนส่งจดหมายมาให้เรานะฮะให้เราเวลาที่เราจะตรวจสอบเนี่ยว่ามีคนส่งจดหมายอะไรมาให้เราเนี่ยให้เราคลิกที่กล่องจดหมายนะครับก็จะมี e mail เข้าประมาณนี้ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะเราก็จะเห็นชื่อเรื่องนะฮะชื่อเรื่องก็คือทดสอบ ส่ง e mail เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สามารถอ่านได้หรือเราจะตอบกลับก็ได้นะครับตอบกลับไปหาคนที่ส่งมาให้เรานะโดยการคลิกตอบกลับแล้วก็พิมพ์แล้วกดส่งกลับไปนะเป็นการสนทนาในระดับหนึ่งนะครับ หรือนะฮะ ถ้าหากว่าเราจะส่งต่อเราก็สามารถทำได้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นการ forward email เหมือนว่ามีคนส่งมาให้เราเราต้องการให้ส่งข้อความนี้หรือ e mail ตัวนี้ให้กับอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักเราก็สามารถได้คลิกส่งต่อได้แล้วก็พิมพ์ชื่อ e mail ตรงนี้แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับ เอาละนะครับ เมนูเขียนไปแล้วส่งจดหมายไปแล้วเมนูอ่านข้อความก็อ่านไปแล้วนะครับอันดับแรกเรามาดูที่ เมนูกล่องข้อความกล่องจดหมายกันหน่อยนะครับ ในกล่องจดหมายในสมมติว่ามีคนส่งมาให้เราเยอะๆเราใช้ e mail ไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะมี e mail เต็มไปหมดเลยอาจจะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลบออกนะเนี่ยเราสามารถที่ติ๊กนะติ๊กอย่างเงี้ยเขาจะมีเมนูด้านบนมาให้ก็คือเราสามารถที่จะลบนะหรือสามารถที่จะทำเครื่องหมายว่ายังไม่ได้อ่านนะหรือจะ เลื่อนการแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เมนูลบนะส่วนมีคนส่งมาปุ๊บเราอ่านแล้วกดลบได้โดยการคลิกนะแล้วก็กด ลบประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการ กระจัดพื้นที่นะการทำงานใน Gmail ของเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็สบายตาสำหรับ e mail ที่ไม่มีความสำคัญแล้ว แล้วก็ควรที่ลบออกนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอการ ส่งจดหมายแล้วก็การอ่านกล่องข้อความ หรือจะเรียกว่าการใช้ Gmail นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ